เมนูไหลมาดูกันเริ่มด้วยพริกไทย แล้วก็ตำกระเทียม เทียมไทยเทียมจีนได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ตำข้าวเหนียว ล้างน้ำให้สะอาด สะเด็ดน้ำให้แห้ง ไก่ อันนี้คือปีกบนนะคะ ปีกบนไก่เราล้างให้สะอาด จากนั้นเราก็เอาเครื่องที่ตำมาคลุกค่ะ คลุก คลุกพร้อมข้าวเหนียวค่ะ เกลือ รสดี น้ำตาล แล้วก็ขยำ ขยำ ขยำ คลุกให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันพอรู้สึกว่าหนืดหนืดมือนิดหน่อย ใส่ถุงค่ะ แล้วก็มัดปากถุงให้แน่น ไล่ฟองอากาศออกให้หมด เราจะมัดไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็สองวัน แต่ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็หนึ่งวันพอ เรียบร้อยไปหนึ่งขั้นตอน จากนั้นเราก็มาแกะค่ะ สองวันผ่านไป มาเป็นก้อนเป็นก้อนเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเอาข้าวออกนะคะ ข้าวเหนียวที่มันเกาะไก่อยู่อะค่ะ แล้วก็เรียงใส่ถาดให้เรียบร้อย เราจะทอดเลยก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้ แต่แม่น้องปุณยังไม่ทอดค่ะ ข้าวเหนียวเราเก็บไว้ก่อน แม่น้องปุณจะเอาไปนึ่งก่อนค่ะ นึ่งแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ดูเหมือนจะเรื่องเยอะเนาะ แต่มันอร่อยอ่ะทุกคน ใส่น้ำมันค่ะ เมื่อเย็นแล้วเราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็ทอดค่ะ ทอดให้หอมไปแปดบ้านเก้าบ้านสิบบ้านยี่สิบบ้านเลยค่ะ ให้เพื่อนบ้านเดินมาถามมาทำไรใจห้อมจัง <laughs> ไม่อยากจะชมค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ มันคือแหนมจ้ะทุกคน อร่อยมากๆ